สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 12 มกราคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอสโคเผยชื่อ 2 กุนซือที่อยากได้มาคุมทีมแมนยูแทนที่รังนิกหลังจบซีซั่นนี้ โดยงานนี้นะผมทางพอลสโคตำนานแข้งแมนยูเสนอชื่อ 2 กุนซือที่อยากได้มาคุมทีมปีศาจแดงแทนที่ราล์ฟ รังนิกผู้จัดการทีมคนปัจจุบันที่กำลังจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้ โดยทั้งอันโตนิโอคอนเต้หรือไม่ก็มาริซิโอโปเชติโนคือ1ใน2ผู้จัดการทีมที่ผมอยากให้เขามาคุมทัพแมนยูแทนที่ราล์ฟ รังนิกหลังจบฤดูกาลนี้ เราทุกคนรู้สึกดีว่าคอนเต้มีฝีไม้ลายมือในการทำทีมฟุตบอลระดับสูงเดียวกับทางเป๊ป กวาร์ดิโอลา เจเกนคอปรวมไปถึงโทมัสทูเคิลฉะนั้นเขาเก่งมากพอจะพาทีมที่มีองค์ประกอบครบถ้วนอย่างทางแมนยูให้ประสบความสำเร็จได้ในครั้งนี้ เขามีคุณสมบัติของยอดโค้ชที่บอร์ดบริหารสโมสรจำเป็นต้องพยายามดึงตัวเขาและก็สัญญาเขาให้จงได้และเชื่อได้เลยว่าแฟนๆสเปอร์จะต้องเดือดแน่นอนหลังได้ยินผมแสดงความเห็นออกไปแบบนี้แต่พวกคุณต้องยอมรับนะว่าคอนเต้มีโอกาสย้ายซบแมนยูจริงในช่วงซัมเมอร์นี้ ทุกคนเห็นเหมือนกันหมดนั่นแหละครับว่าคอนเต้ผิดหวังในคุณภาพของนักเตะสเปอร์มากแค่ไหนเพราะมีแค่หยิบมือเดียวที่ฝากฝังได้แถมเขายังต้องทำงานหนักเพื่อสร้างทีมขึ้นมาใหม่ให้ดีพอกับมาตรฐานของเขาเองด้วยซ้ำไป สมมติหากคอนเต้อยู่กับทางสเปอร์อีกได้หลายปีจะต้องทำสำเร็จอย่างแน่นอนเพราะมันคือความสามารถพิเศษของเขาฉะนั้นหากเจ้าตัวมุ่งมั่นจะไปถึงจุดนั้นแล้วก็ผมเองก็มั่นใจได้เลยว่าแมนยูจะดึงมาได้หรือไม่นะแต่ถ้าสุดท้ายแล้วคอนเต้ไม่ได้มาจริงๆผมอยากจะฝากถึงผู้ใหญ่ว่ารีบเบนเข็มไปหามาริซิโอโปเชติโนโดยด่วนเพราะนี่จะเป็นอีกหนึ่งคนที่เก่งอยู่ระดับต้นๆของโลกแต่ก็อย่างที่บอกนั่นแหละครับไม่มีใครรู้หรอกนะว่าการสัญญาจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ทางพอสโคนะฮะแนะนำว่าให้ไปดึงคอนเต้หรือไม่ก็พอชมาคุมทีมนั่นเอง เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ ไม่ใช่เวสต์แฮมทีมร่วมลอนดอนจอดเซ็นฟรีลินการ์ดร่วมทัพหลังจบซีซั่นนี้ โดยมีการรายงานมาว่าทีมร่วมกรุงลอนดอนเตรียมจะเซ็นสัญญาแบบไร้ค่าตัวกับมหาเทพเจสซี่ลินการ์ดเพลย์เมคเกอร์ของทางปีศาจแดง โดยทางเดลิสตาร์นะผมสื่อกีฬาของอังกฤษรายงานมาว่าไก่เดือทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมดังในศึกทางภารกิจตกเป็นข่าวว่ามีแผนในการที่จะเซ็นสัญญากับมหาเทพเจสซี่ลินการ์ดในช่วงเดือนมกราคมนี้ โดยลินการ์ดตกเป็นเป้าตัวสำรองในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดของปีศาจแดงมาโดยตลอดทั้งฤดูกาลนับตั้งแต่ในยุคของทางนารุอมโอเรกนอชาต่อมาจนถึงยุคของราล์ฟ รังนิกและนักเตะเองก็เหลือสัญญาอีกเพียงแค่ครึ่งปีสุดท้ายแล้วและมีท่าทีแบบว่าจะไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรแน่นอนอยู่แล้วโดยมีการรายงานมาว่าสเปอร์อาจจะมีการติดต่อเจรจาเอาไว้ตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมนี้ และไม่ต้องการจะต้องเสียเงินซื้อนักเตะรายนี้เนื่องจากเหลือสัญญาอีกเพียงแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นและจะรอสัญญาแบบไร้ค่าตัวในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ สำหรับผลงานของมหาเทพเจสซี่ลินการ์ดในซีซั่นนี้ลงสนามไปทั้งสิ้น 13 นัดซัดไปแล้ว 2 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ นะผมเป็นว่างานนี้มหาเทพเจสซี่ลินการ์ดนะฮะดูแล้วเนี่ยคุณคอนเวสต์แฮมก็ไม่ได้ไปไม่รู้ว่าใครจะได้ไปต้องรอลุ้นกันต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โหดๆกันทั้งนั้น 4 แข้งหน้าใหม่อาจจะโผล่ขึ้นมาในแมนยูก็เป็นได้หากได้พอชมาคุมทัพ โดยงานนี้นะผมเรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าเกิดได้พอชมาคุมทัพเนี่ยจะมีใครเพิ่มขึ้นมาบ้างซึ่งความเคลื่อนไหวหลังมีกระแสข่าวมาว่ามาริซิโอ โปเชตติโนผู้จัดการทีมปารีสแซงต์แชร์แมงมีโอกาสที่จะเข้ามาเป็นกุนซือถาวรคนใหม่ของปีศาจแดงแมนยูสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลทางภารกิจในฤดูกาลหน้าซึ่งล่าสุดทางทอล์กสปอร์ตสื่อชื่อดังก็ออกมาคาดการณ์กันว่าหากทางโปเชตติโนได้เข้ามารับงานในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดจริงน่าจะมี4นักเตะใหม่ตบเท้าเข้ามาสู่โรงละครแห่งความฝันประกอบไปด้วยคิลิยันเอ็มบัปเป้กับทางเพรเนลคิมเปมเป้2ดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศส ลูกทีมของเปเช่ดิแคนไบรท์กองกลางจากเวสต์แฮมและก็แม็กอารอนแบ็กขวาจากทางนอริสตี้พร้อมกับคาดการณ์11ตัวจริงที่โปเชตติโนจะส่งลงสนามในระบบ 4-2-3-1 นะฮะ โดยการนี้เริ่มจากที่ผู้รักษาประตูก็จะเป็นดาบิด เดคียาส่วนกองหลัง 4 คนจากซ้ายไปขวาประกอบไปด้วยลุคชอ ราฟาเอล วาราน เพรเนล คิมเปเป้ และก็แม็กอารอน ขึ้นมาทางคู่มิดฟิลด์จะใช้ดิแคนไรท์จับคู่กับทางดอนนี่ฟันเดอร์เบกโดยมีเอ็มบัปเป้ บรูโน่ เฟอร์นันเดส และก็เจดอนซันโชทำเกมรุกสนับสนุนคริสเตียโน โรนัลโดกองหน้าตัวเป้าในครั้งนี้โอ้โหจะได้เกิดมาแบบนี้นะฮะผมว่างานนี้แจ้งเกิดแมนยูอย่างเต็มตัวเลยก็ว่าได้ใครจะมาขวางงานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับสโคชิลุงรังตัวปัญหาวางยาผีแตกสามัคคีนะ โดยทางพอสโคนักวิจารณ์คนดังชื่อดังชี้ปัญหาของแมนยูนะฮะเวลานี้เกิดเพราะว่าการแต่งตั้งรักษาการผู้จัดการทีมที่ผิดฝาผิดตัวอย่างทางรับรังนิกทำหน้าที่เพราะสร้างความโกลาหลในห้องแต่งตัวแถมก่อให้เกิดบรรยากาศที่เป็นพิษแก่ทัศนคติการทำงานของผู้เล่นหลายรายเลยทีเดียวโดยตั้งแต่บอสวัย3ปีรายนี้ก้าวมารับตำแหน่งแทนที่ทางนฤอมแม้ว่าพอถูไถเก็บชัยมาได้แต่ว่าบรรยากาศภายในทีมมีแต่ย่ำแย่มีการรายงานถึงความไม่เชื่อมั่นต่อระบบการเล่น 4-2-2-2 ความห่างเหินระหว่างบอสกับลูกน้องการแบ่งก๊กแบ่งเราหรือความหมั่นไส้กันเองเหล่านักเตะเหตุนี้เองอดีตกองกลางปีศาจแดงจึงอดทนไม่ไหวตำหนิทางบอร์ดบริหารว่าเลือกคนไม่ดูตาม้าตาเรือทั้งที่สมควรจะเอาอันโตนิโอคอนเต้ก่อนที่จะตอบรับงานท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยซ้ำไปหรือควรจะพยายามขอดูดมาริซิโอ โปเชตติโนจากทางปารีสแซงต์แชร์แมงมากกว่านี้ โดยเขาได้บอกว่าสโมสรคงรู้สึกว่าตอนนี้อะไรๆก็เละไปหมด ทั้งผู้เล่น สตาฟ และก็ผู้จัดการทีม สโคเปิดปากผ่านเครือข่ายท้องถิ่น แมนยูคือทีมที่ใหญ่ที่สุดนะ ดีที่สุด ดังนั้นเขาควรมีคนที่ดีที่สุดทำงานตำแหน่งสำคัญที่สุดในครั้งนี้ ซึ่งมันก็คือผู้จัดการทีม สมควรเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว เราได้ชายคนที่เป็นที่ยอมรับทั่วทั้งทวีปยุโรป แต่ไม่ประสบความสำเร็จมากพอกับบทบาทโค้ชหมอนั่นถูกขอให้เป็นผู้จัดการทีมของสโมสรที่ใหญ่ที่สุด นั่นคือเรื่องที่ผมงงใจเหมือนกัน เพราะแมนยูควรจะมีกุนซือดีที่สุดถูกจ้างมาทำหน้าที่ แต่ว่าเขากลับไม่สามารถมันช่างป้าประหลาดใจยิ่งนัก มันควรจะเป็น1ใน 5 ผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในวงการลูกหนังโลก ตัดชื่อของทูเคิลออก ครอปออก และกาเดียร่าออกไป คุณไม่มีทางได้พวกเขาอยู่แล้ว แต่กับทางอันโตนิโอคอนเต้ เวลานั้นมันดูเข้าท่านะ คุณเห็นแล้วว่าเขาปั้นท็อตแนมฮอตสเปอร์จากไม่เป็นพะโลกลายเป็นพายเนี่ยจนใกล้เคียงกับทางแมนยู ผมคิดว่าปีศาจแดงพลาดไปแล้ว แต่ไม่เป็นไร ยังไงก็ดึงมาได้ ส่วนตัวมองว่าหมอนั่นสามารถสร้างอะไรที่พิเศษอยู่ที่นี่ได้อย่างแน่นอน อีกคนก็คือพอช ที่เปเอเชก็พอเข้าใจนะว่าทำไมไม่ปล่อยตัวออกมา แต่แมนยูนั้นก็คือแมนยู หากพวกเขาอยากได้หมอนั่นมาเป็นผู้จัดการทีมจริง ก็ต้องลุยเต็มที่และก็เด็ดหัวมาให้จงได้ คิดว่าเราคงไม่มีทางเป็นแชมป์ใดสำเร็จจนกว่าจะมีผู้จัดการทีมระดับหัวกะทิเข้ามานะ ส่วนตลาดช่วงเดือนมกราคมนั้นส่วนตัวมองว่ามีแต่คนอยากออกมากกว่าคนอยากเข้า แมนยูอยู่บนเส้นทางการลุ้นแชมป์ FA คัพที่เข้าถึงรอบ 4 แชมป์เป็นลีกรอบ 16 ทีมสุดท้าย และก็ล่าสุดในอันดับลีก 3 ภารกิจในซีซั่น 2021 นี้สำหรับทางรังนิกก่อนจะส่งมอบงานในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้นั่นเองครับเป็นแต่ว่างานนี้นะผมความสามัคคีในแมนยูนั้นไม่ค่อยมีแล้ว เห็นได้จากเกมล่าสุดที่เราได้มองเห็นกันในเกมที่แมนยูนั้นเกือบจะตัวไม่รอดที่เพิ่งชนะแอสตันวิลล่ามาได้หมาดๆนี้เองครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ รังนิกไร้คำตอบแรดฟอร์ดทำไมเป็นเช่นนั้น โดยงานนี้ราฟรังนิกกุนซือของทางแมนยูทีมดังในศึกฟุตบอลทางอังกฤษได้รับแต่ว่าเขาไม่สามารถหาสาเหตุไว้ว่าทำไมมาคัสแรชฟอร์ดจึงฟอร์มตกในช่วงนี้หลังจบเกมที่พวกเขาเอาชนะแอสตันวิลล่าในศึก FA คัพรอบ 3 เมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาตามการรายงานจากทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวซึ่งดาวยิงวัย 11 รายนี้เพิ่งยิงได้เพียงแค่ 3 ประตูหลังหายจากอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งเมื่อนับสถิติตลอดปี 2021 นะฮะทำให้เขายิงได้ไปทั้งหมด 10 ประตูเท่านั้น นอกจากนั้นแรชฟอร์ดยังโดนวิจารณ์อย่างหนักในการลงเล่นกับทางแมนยูในช่วงหลัง โดยในเกมที่เอาชนะวิลล่าไปได้ 1-0 ในศึก FA คัพนั้นเจ้าตัวก็โดนเปลี่ยนตัวออกไปในครึ่งหลัง หลังจากที่ไม่สามารถสร้างอันตรายกับทางคู่แข่งได้เลย โดยรังนิกได้พูดถึงนักเตะรายนี้บอกว่า เอาเข้าจริงนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาพยายามอย่างหนักแล้ว เขาลงซ้อมและก็ทำไม่ดีในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา นั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไม ผมจึงให้เขาได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ผมคิดว่าครึ่งแรกเราเห็นเขาอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งเราพยายามจะให้เขาเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษ ส่วนครึ่งหลังเรามีโอกาสไม่บ่อยนักนะฮะ ช่วงท้ายเกมผมจึงเปลี่ยนเขาออกไป แอนโทนี อีรังกา และก็เจสซี่ลินการ์ดก็ลงมาแทนเขา สำหรับกองหน้าแล้วมันเป็นเรื่องที่สำคัญที่พวกเขายิงประตูได้ ซึ่งมันถือเป็นช่วงเวลาแห่งความสำเร็จ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะดีสำหรับพวกมาคัสแรชฟอร์ด ถ้าหากเขาสามารถยิงประตูได้ แต่ตราบใดที่พวกเขาพยายามและก็ทำได้ดีในการฝึกซ้อม ผมก็มองว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาแต่อย่างใด รังนิคคนนี้ได้กล่าวปิดท้ายในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ปัญหาของทางแรชฟอร์ดนะครับดูแล้วจะไปไม่ได้นะฮะ จะแก้ไขไม่ได้ในครั้งนี้ด้วยซ้ำไป และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงที่นะครับ ขอบคุณทุกคนตามที่ชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ